วิกฤตรอบใหม่กลยุทธ์ลงทุนโควิดระลอก3นะครับถามว่า
โอเค
การที่เราต้องกระจายความเสี่ยงของพอร์ตให้แต่ละตัวให้มีเปอร์เซ็นต์เท่าๆกัน
ครับ
แต่เวลาหุ้นมีส่วนลดของแต่ละตัวมาไม่พร้อมกันทำให้สัดส่วนของพอร์ต จะไม่เท่ากัน
ครับ
ของแต่ละตัวเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรอันนี้เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ
ครับ อืม <coughs> พี่คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยปกตินะต้องบอกแบบนี้ <coughs> คือเขาเรียกว่าพอร์ตในอุดมคติใช้คำนี้ก่อนพอร์ตในอุดมคติเนี่ยเราคงอยากจะ weight น้ำหนักเนี่ยให้มันเท่าๆกันจริงไหม
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยพี่เชื่อว่าโอกาสที่มันจะเท่ากันเป๊ะๆเนี่ยมันยากมากเบิร์ตยากมากนะ
อืม
พี่บอกว่า ไม่ต้อง strict ขนาดนั้นนะไม่ต้อง strict ขนาดนั้นพี่ก็ใช้แค่ประมาณว่าประมาณเอาอะว่าสัดส่วนเนี่ยอยู่ในพอร์ตแล้วเนี่ยมันใกล้ๆกันน่ะนึกออกไหมมันใกล้ๆกันแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็ไม่ได้จำเป็นหรอกว่าต้องแบบโอ้โห
อืม
exactly แบบเท่ากันเป๊ะเพราะว่าอย่างเลยมันมีหลายปัจจัยมาเกี่ยวข้องมากๆเช่น หุ้นบางตัวเนี่ยนะครับราคาเขาขึ้นไปใช่ไหมพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยตัวอื่นไม่ขึ้นสมมตินะ
ครับ
<coughs> แค่นี้สัดส่วนเขาก็จะเยอะกว่าตัวอื่นแล้วจริงป่ะ
ครับ
ดังนั้นมันมีหลายปัจจัยมากๆที่ทำให้นอกเหนือจากการจังหวะที่เราซื้อด้วยนะครับมันมีหลายปัจจัยเช่นราคาหุ้นขึ้นลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นเนี่ย พี่คิดว่าก็ไม่ถึงกับต้องแบบโหเป๊ะๆแบบ strict จัดๆว่าเฮ้ยต้องเท่ากันทุกตัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> แต่ว่าหรือมีอีกวิธีหนึ่ง เราสามารถปรับพอร์ตได้ นะสามารถปรับพอร์ตได้ปรับพอร์ตเช่นว่าหุ้นบางตัวที่มันขึ้นไปแบบมากๆเลยเนี่ยบางทีเราก็จะมีการเฮ้ย trim บ้างนะมีการตัดแต่งกิ่งหน่อยบางทีก็รู้สึกว่าราคาหุ้นมันขึ้นไปเกินมูลค่าเยอะแล้วนะอาจจะมีการขายหุ้นบางส่วนออกมาแล้วก็ไอ้หุ้นที่ยังไม่ขึ้นไปอ่ะก็อาจจะเอาเงินบางส่วนนั้นน่ะมาซื้อหุ้นที่ยังไม่ขึ้นไปก็ได้นะส่วนหนึ่งแล้วนะหรือ2เนี่ยอาจจะเอาเงินใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมาเติมในหุ้นที่ยังไม่ขึ้นนะเพื่อเติมสัดส่วนเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นน่ะนึกออกไหมไปใกล้เคียงกันกับไอ้ตัวที่มันหุ้นที่มันขึ้นไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มันก็หลายวิธีนะครับก็มันไม่มีวิธีไหนตายตัวหรอกนะครับแล้วก็บอกว่า มันเป็นพอร์ตในอุดมคติแต่ว่าถามว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงได้ขนาดนั้นไหมพี่ว่ามันก็ยากนะเพราะว่าจังหวะในการที่เราซื้อหุ้นแต่ละครั้งอ่ะมันไม่เท่ากันเงินที่ซื้อแต่ละครั้งบางทีก็ไม่เท่ากันจริงป่ะครับนะแล้วก็บางทีสมมติ
อืม
เราซื้อหุ้นตัวนี้ไปละ100,000นะสมมตินะปรากฏ100,000เนี่ยก็ขึ้นไปละเป็น150,000อีกตัวนึงเนี่ยเพิ่งได้ซื้อแล้วก็ซื้ออีก100,000ใช่ไหมมันกลายเป็นว่าอ้าวเนี่ยตัวแรก150,000แล้วตัวที่2ยัง100,000อยู่เลยปรากฏเดือนที่ 3มาได้ซื้อหุ้นตัวใหม่ไปปรากฏเงินน่ะมีไม่ถึงแสนแล้วซื้อไป50,000แล้วตัวที่3ซื้อไป 50,000เนี่ยลักษณะแบบนี้พี่เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้คือแบบว่าแต่ละตัวแบบโอ้ไม่เท่ากันเลยอะไรเงี้ยพี่คิดว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับพอร์ตของเรานะแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลมากนักมันก็
ครับ เออ ครับ อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติอะนะแต่เพียงแต่ว่า key ก็คือว่าเราพยายาม บริหาร maintain ยังไงก็ได้ที่ไอ้หุ้นที่สัดส่วนเยอะๆอะนะคำถามคือเราก็ควรทบทวนมันบ่อยๆเหมือนกันนะตามเป็นสัดส่วนที่มันเยอะๆว่าเอ้ยมันยังดีอยู่ไหมมันยังโอเคอยู่ใช่ไหมถ้าโอเคอยู่ก็ไม่มีปัญหาจริงป่ะครับ
อาอาอา อืม อืมอืมอืม
แล้วก็อาจจะมีการ ซื้อหุ้นตัวที่ยังไม่ขึ้นเพิ่มขึ้นพี่บอกว่า ในเคสแบบนี้ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยปัญหาไม่ได้รุนแรงมากนักนะเหตุผลเป็นเพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าสัดส่วนหุ้นจะไม่เท่ากันจริงๆเนี่ยมีอยู่2แบบ1ไอ้หุ้นที่เคยซื้อไว้มันขึ้นไปแล้วก็ไม่เป็นไรไงราคาหุ้นมันเพิ่มขึ้นก็ happy ส่วนไอ้ตัวที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยดีเหมือนกันแต่ยังไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรอีกก็เอาเงินมาซื้อเติมได้จริงปะ
อืม
พอเอาเงินมาซื้อเติมปุ๊บ
ครับ
มูลค่าหุ้นก็จะกลับมาใกล้ๆกันจริงปะ เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอยู่ดีใช่ไหมหรือทางที่2คือเงินที่เราซื้อเนี่ยในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยซื้อแบบไม่เท่ากันอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันเกิดขึ้นจากข้อจำกัดของตัวเราเองอ่ะมันก็
อืม อืม
ไม่มีทางเลือกอ่ะใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะซื้อปริมาณหุ้นเพิ่มขึ้นเพื่อทำให้เป็นการกระจายความเสี่ยงมากขึ้นแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลากหลายวิธีการแก้ไขครับ
อืมค่อนข้างเป็นศิลปะนะครับ แต่เวลามันมีสัดส่วนเยอะๆก็ต้องเข้าใจว่ามันมีสัดส่วนเยอะอะมันมีนัยสำคัญกับพอร์ตก็ต้องใส่ใจ
ใช่ก็ต้อง ใช
มากหน่อย่
ใช่ถูกต้องก็ต้องใส่ใจมากขึ้นครับ
ครับ ครับ